สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางร้านมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะของยี่ห้ออากิตะนะคะนี่อากิตะเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบขัดอเนกประสงค์ไร้สายนะคะใช้งานได้หลากหลายมากๆนะคะเป็นระบบข้อเหวี่ยงด้วยนะคะระบบข้อเหวี่ยงเนี่ยจริงๆเขาขายกันแพงมากเลยนะคะเนี่ยพวกช่างมือชีพเขาะจะใช้กันนะคะตัวนี้มีประโยชน์มากๆเอาไปขัดเหล็กขัดไม้เอาไปขัดสีรถเอาไปขัด เงาลดอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะเรามีของแถมมาให้จัดเต็มนะคะพร้อมผ่านะะน,น,านะคะให้2ก้อนขนาด2 2โวล์นะคะเป็นแบบ่านสามเหลี่ยม2ก้อนตัวนี้ใช้ได้งานมากๆแล้วก็พร้อมที่ชาร์จอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานเปิดเครื่องนะคะตัวนี้ปรับได้ถึงแต่ระดับนะคะเป็นระบบมอเตอร์บัสเลนะคะนี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้คือแบบแรงมากๆ มือยังสั่นเลยอะคะ่ะดีมากๆตัวนี้นะคะช่างมือชีพใช้กันจริงๆนะคะมาดูคุณสมบัตินะคะตัวนี้นะคะอยู่380วัตต์นะคะความเร็วรอบนะคะ2,800รอบถึง5,500รอบต่อนาทีเลยนะคะขนาด5นิ้วนะคะโอเคอ่ะมีของแถมอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้แจ้งไปแล้วผ่าน2ก้อนพร้อมที่ชาร์จแล้วก็ฟองน้ำน,นะคะให้2แบบ มีนะคะหนึ่งยาหนอัน1อันแล้วก็ผ้าขัดเงานะคะแล้วก็ไปขายกระดาษทรายนะคะไปใช้งานได้จุดใจเลยห้าใบแถมไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานกันนะคะนะคะปับสเบอร์สี่จับนี้ด้วยก็ได้ งเงี้ยแหละประมาณนี้เบอร์แปดเอเบอร์แปดก็ยิ่งแรงแบบขัดให้เง,งเาไปเลยนะคะส่วนต่อด้วยนะคะเดี๋ยวขัดรถขัดรถนะคะ นี้เราติดฟองน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอา 3m มาเครื่าขัดรถใช้ระดับรอบต่ำหน่อยก็ได้นะคะขัดกันให้เห็นๆเ,เลยนะอืมเปิดรอบต่ำเลย๋ยวนี้ขัดเงารถนะ พอดีว่าไม่ค้ายไม่ได้เช็ดรถมันก็เลยดำไปอย่างนี้เนาะจริงมันต้องเช็ดก่อนนะแล้วค่อยขัดเงาประมาณนี้การใช้งานแบเบอร์สอง้าตอนจบสุดท้ายนะคะเราใช้ระดับแรงไหนก็ได้มเหยนแต่ถ้าช่างมืออาชีพก็น่าจะขัดเป็นอยู่แล้วเนาะ จบไปแล้วนะคะรีวิวนะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบบัสรสลิดเนี่ยน,นะคะลายแปลงฐานนะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อน,นะคะก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ